หมูใต้น้ำบ่เนี่ยกระดูกหมูอ่อนบ่
ซี่โครง
โอ้ซี่โครงหมูใต้น้ำข้างในมันเป็นจั่งใดอ้ายยกให้เบิ่งจักหน่อยนะ
อันนี้เพิ่นซื้อมานี่ผักดอกผักกาดนี่ไอ้
ยก โอ้
เป็นซี่โครงซี่โครงทรงเครื่อง
สุดยอด ซี่โครงทรงเครื่อง สามเกลอป่ะ
อืม
พริกข่าตะไคร้
เอ่อมันไก่ใต้น้ำแหละแต่เราเป็นหมูซี่โครงหมู
อ๋อ โอ้ ของแท้ของแท้
เฮ็ดไปเรื่อยๆเมนูไปเรื่อยๆสีน้ำบ่สิได้ร่อนๆ
เอาจังน้ำดีเฮา โอเค
ดอกมันแก่แล้วมันบ่อ่อน
เนาะเอาเอากินมันหมดนะรูดรูดรูดออก
ใบอันนี้ก็ใส่อัน
ถ้าดอก ถ้าดอกอ่อน
หมูใต้น้ำบ่อ้าย
ครับ
อ่ามีอันเนี้ยนำมีพริกไทยอ่อนนำ
นี่นี่นี่
พริกไทยอ่อนกะเพราใส่เป็นสีสัน
แบบจี๊ดจ๊าดเลย
รสชาติ
ป่นปลาท
ปนปูลาสอง
ป่นแห้งๆนี่แหละ
กลับไปหลายแซ่บ
ได้ยังเนี่ย
น้ำสอง
อันนี้น้ำซองหรอวะ
ครับน้ำสอง
น้ำเหมือนมันจังน้ำ
ต้องให้เดือดปะจักสีน้ำหมดแล้วจักเบื่อเนาะ
ก็ มันฮ้อนแล้วก็ เอาลงก็ได้แล้วเอาไว้จักหน่อย
โอ้
แต่
แข็งแรงเนี่ยสีน้ำเลยบ่
ให้มัน ให้มันร้อนๆนะ
บ่
อีกโดนบ่เนี่ย
มันมีแต่ผู้เฒ่ากินมันบ่มีบ่มีฟันยำ
ไม่เอา โอ้พอดีละพอดีพอดีคือใส่เขาจีโอ้ไฟกำลังได้เลยเขาจีนี่เอาลงเลย
กินสามหมื่นตอนนี้
โอ้
โอ้เดือดแล้ว
จักแสบบ่แสบ
น้ำที่เท่าไรเนี่ย
จน น้ำต่อไปน้ำสีครับ มันจะได้ร่อนนะ
เอาทำนี่ละ
ผักเขาใส่น้ำสุดท้ายบ่หรือเขาใส่ตอนปรุง
ใส่นั่นแหละ
เอามาคั่วเอาใส่รสเนาะ
อันนี้ใส่พริกไทยอ่อน ใส่พริกไทยอ่อน เติมรสชาติไปก่อนครับ
โอ้ธรรมดาแต่ไปไม่ธรรมดาจริง
เฮ็ดได้นี่เฮ็ดหยังนี่
ๆจี้เขาตัวท่านแบบนี้
โอ้โห
โอ้
ปาโธนี่แหละคนยังไม่กี้เขางามเนี่ย
โอ้ยคืออะไร
ปาดบ้านข่อยบ่เคยเฮ็ดแบบนี้เด้บ้านข่อยสิเฮ็ดแบบนั้น แบบแปรๆบ่เฮ็ดแบบนี้
บ่
นี่ปิ้งไข่
ทาไข่เด้อนี่เด้อ
โอ้โหฮ้อน
โอ้ไฟได้แฮง
ใจก็อยากจุ่มแหละแต่ว่า
จุ่มรวดจุ่มรวดตักตักจุ่มรวดนะจั่วรวดไอ้
จุ่มเลยวะ โอ้ฮ้อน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 
โอ้สะอ่อนเนาะ
ข้อยบ่อยากจุ่ม
ปาดโธ่
มันสิคือคนอื่น
เอออย่าไปเฮ็ดคือเขา เขาเขาเฮ็ดมาหลายแล้ว
แม่น
เกลือขี้ดินพู้นนะ <laughs> ป๊าดพี่น้องสะอ่อนเนาะโอ้ยอยากให้กล้องมีกลิ่นเด้เนาะ
อ๋อ โอ้ยอยากให้กินออกไปกล้องนั่นแหละเนี่ย
เออ หอมล่ะ นี่แหละเนาะบ้านเราเนาะ อากาศหนาวๆแหน่จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวแล้วก็เอาข้าวใหม่ขึ้นมาเฮ็ดข้าวจี่แล้วเฮือ
โอ้ มื้อนี้ว่างเด้อ
มื้ออื่นมื้อนี้ว่าง
มื้ออื่นไปอำเภอแกลงระยอง งานใบวีค
เหรอ?
โคตรเละ
เอาให้มันย่อยใส่ไข่อันไฟน้ำตัวไข่มันจะหอม
อ่าหลายเมนูเนาะโอ้โฮ
โอ้ยใหม่
บ่เป็นหยัง charcoal
อันนี้บ่ต้องใส่ไข่
โอ้ไม่ไม่ไม่
charcoal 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 charcoal
ไม่ไม่
บ่ต้องใส่ไข่
charcoal charcoal ครับเอาละสั่งการละ
อืม
โอ้ใหม่เดะนี่
พริกพริกเท่าไหร่เหรอ
อึ๊บปึ๊อืมเข้าตาเลยโอ้ไหม้แล้ว
ปีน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 
โอ้เอาเอาข้างเลยเอาให้อีกให้อีกเอาให้อีกให้ให้ให้
อะไรวะ
ให้หลายๆรสโอ้โฮ
ไปเบิ่งข้างหลังมั้ง
ไหน
บุญ
ไหน
โอ้ใหม่แล้วนะ
จะไปเบิ่งอันนั้นนะ
หม้อบ่อ๋อมีข้าวจี่นะครับ อันนี้อิหยังเนาะอ้ายเนาะ
ซี่โครงหมูใต้น้ำ
โอ้โฮ
ยังไม่ร่อนแต่
บ่ร้อนใส่อีก
ร่อนแล้ว เริ่มร่อนแล้ว
นั่นแหละ
อีกน้ำหนึ่งร่อน
อีกลำหนึ่งอีกน้ำหนึ่งเนาะ
ครับ
ซี่โครงหมูใต้น้ำโอ้อย่างใดวะซิมแหน่ซิมน้ำแหน่อ้ายเป็นไง
เอาเจ้าซิมเบิ่งได้เสริมหยังแหน่
เดี๋ยวเด้อผมขออนุญาตซิมเด้อฟังเสียงเอาเด้อ
มันหวานบ่
โอ้ได้แล้ว
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค
โอ้สุดยอด
ข่อยรู้แล้วใส่หยังอ้ายไป
อย่างเด็ด
อ้ายเอาลูกโดดมาถิ่มใส่
บุญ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 เอาพี่เขาจี้เฮา
เอาละเว้ยบัดนี้อย่าจืออย่าจดจำ
ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
โอ้
ให้ใครซุปอีกมั้ง
โอ้ขออนุญาตเด้อกล้องอาจจะส่ายไปส่ายมาเนาะมันเทิงถ่ายเทิงอั่น
มันหลายเมนู
เออ ค่อยๆเฮ็ดไปล่ะ
อันนี้บ่ต้องใส่ไข่บ่ไอ้
บ่บ่บ่ต้องใส่
อ๋อใส่ปากบ่นี่แหละครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อคักขนาดนั้น
เอาพี่ติ๊กก่อน
เอาเอาข้างๆเลยบ่ซั้นแข็งแท้ได้ๆไป
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เออ
นี่เนาะนวลๆเนาะโอ้นี่ล่ะบ่มีอิหยังมากมายครับ
เออ
โอ้โหอันนี้แบบ เขาเอิ้นว่า
แบบอยู่หน้า
แบบ เอ่อแบบปั้นยาวเนาะอันนี้ก็สิเป็นคือจั่งคันแปะๆจั่งซี้แฮมเบอร์เกอร์เนาะอันนี้ก็ฮอตดอก
ลูกโดดได้หรอ
อะใส่ลูกโดดบ่ฮะใส่ใส่อีกบ่
เนาะ ใส่บ่
มันบ่เผ็ดบ่
ใส่รถใส่รถใส่รถ
ใส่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 
จัดไปจัดไป
บ่อ้ายใส่เลยใส่แม่นทั้งขวดแล้วนะ
บ่บ่ได้เด็ด แต่ว่าหยิบ
เออเออเออใส่
สาวสาวสาวมัน มันมีอันของเก่า
มันมีหลายเมนูเนาะ
อ่ามันมีของเก่าอยู่นะ
อะนี่นี่เนาะน้ำนี่เป็นน้ำที่จะจะน้ำที่อะไรครับ
น้ำไปสิ
ทำที่สี่
น้ำที่สี่ปุ๊บมาน้ำที่สามนี่เริ่มกระดูกกำลังร่อนออกจากเนื้อแล้ว
มันกำลัง
อันนี้น้ำที่สี่ก็น้ำที่สี่ฟดปุ๊บนี่โอ้โห
มันกำลังเริ่มหลอนแล้วผู้เฒ่าที่ยำมาเลย
เออ
แต่ก็กำลังได้แหละเห็นตึ๊ดตึ๊ด
นี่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 นะ
โอ้โหเยอะแยะ
บนมีนี่นะ
นี่ โอ้โหหนึ่งเห็ดครับ อันนี้เบิร์ดหกสี่เอียวเอามาแมนครับ อันนี้คือป่นปลาทูครับ
เราตั้งเขย่าเขย่าก่อนทีหลัง
ฮึเฟรมากินอันนี้แล้วนี่ใช่ <laughs> อยู่พักดองผมอ่ะการอ้วนพันว่าแล้วครับเอาเพิ่นเพิ่งอัดเสียงกีตาร์มาครับ
ไอ้บุญ
จัง
นี่มาแล้วครับ
ไอ้บุญ เทลูกโดด
ไอ้บุญไอ้บุญบ้างไง
อ่ะ
แล้วเนี่ย
อ่ะเทลูกโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
เอาเดี๋ยวจะอ้วนเปิดเดี๋ยวนะเปิด
อ่าเทเลย
โอ
ปึ๊บ้
เทลูกโดดนั่นละพอเอาไปหันละ
บีดน้ำฟดรอบนี้ขึ้นได้นะครับ
เดี๋ยวมัน อ่านั่นร่อนแล้ว
กูโคตรหอมอ่ะ
ลงไว้ลองมือเหรอครับ
ปาดเชฟ
เจ้าบอก
สูตร
แอร์ไหม
เอาเจ้าว่าเจ้าบอกกิน
สูตรนี้
กินแล้ว
สูตรนี้เขาเฮ็ดขายได้เลยเด้อเขาจะบอกให้
โคตรจังอ่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหมูใต้น้ำเดี๋ยวเราเปลี่ยนใจแล้วตัดทางบ่อย
ไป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 หาเขา
อันนี้ก็ อันนี้เขาเตรียมไว้ถ้าตำบักหุ่งนะครับ เดี๋ยวพอดีทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องตำเลย เพราะเพราะว่าตำบักหุ่งมันต้องกินร้อนๆ เดี๋ยวจือ
เพิ่นว่ารถมันบ่จัด
รถมันบ่จัง
บ่กล้าเฮ็ด
วันนี้บ้างครับ
เพราะว่า
พรุ่งนี้วงซูซูไปเล่นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เป็นปาร์ตี้การกุศลเล็กๆ ของทีมไบวีคที่นั่นนะครับ ของทีมพี่ๆมอไซค์ฮาร์เลย์พี่ๆบิ๊กไบค์นะครับ
อ่า
biker biker บ่แม่นไบวีค
ไบเกอร์พ่อกันเด้อไบเกอร์ระยองเด้อมื้ออื่นท่านบ่ได้เห็นคลิปนี่
โอ้เล่นแล้ว
เดินแล้วไปไส
เล่นแล้วก็ตีมา
สุขุมวิทว่ะ
สุพรรณจ้ะตีมาสุพรรณจ้ะ
เอ้าท่านสุพรรณก็ต้องพาสุขุมวิทตัวเนี่ย
เทคนิค เทคนิค เทคนิค
มือเฮือ
เทคนิคกับเย็น
เล่นเซ็ตจากแกงเข้าต้องเดินทางเลยเพราะว่ามาเล่นงานเลี้ยง
เป็นไงไป ต้องเวียน
ศิษย์เก่าช่างกลเทคนิคสุพรรณบุรี
บอกไปกินข้าวแล้ว
โอ
ตอนกลางวันนะครับ
ก็
้ ทริปนี้
เป็นไร กินข้าวแล้วก็นอน
เดินทางอย่างเดียวนะครับ กินอยู่บนรถตู้ครับ
เสร็จจากสุพรรณตอนบ่ายเนี่ยไปสุราษฎร์ต่อ
ใกล้ๆๆเอง
จัง ร้านเพลิน จัง
ไกลๆเองเก้าร้อยโล
เออ แค่เราแค่นั่งรถเที่ยว แค่หน้าปากซอยครับผม
กินแล้วกินแล้ว จัง
โอ้ย
อ้วนอ้วนเออน่ะเล็กมากหิวเขาวแล้ว
อันนี้มือกลองนะครับเนี่ย มือกลองแล้วน้ำหนักแล้วลงหลายครับฮึบนี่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 โอ้โห เดือนเดียวลงสิบกิโลครับโคตรอีหลีลดอาหาร
โอ้ ไอ้อ้วนกินนี่เป็นไรวะ ของโปรดไอ้อ้วนอ่าตายยังก่อนตายนกพิราบ
นกพิราบนี่กับบรรยากาศให้
พักใส่ตอนไหนเนี่ยพักกะเพราใส่ตอนไหน
แต่ตอนเลิก
เอาใส่ตอนสุดท้ายเห็นปะ
แมนตอนเฮาตาขึ้นออกใส่จานแล้วก็ไปห้องก้นหม้อ
เอาไปคั่ว เอาไปคั่วใส่เลย
โคเลโคเล
เอาไหมข่อยน้ำ <coughs> ขอยสิให้ไอ้โจกินแทน
โอ้ย
ข่อยบ่กินอยู่แล้ว ผมเศร้าได้สักพักแล้วนะครับ เศร้าเหล้าเศร้าเบียร์ได้สักพักแล้ว
น้ำซาน้ำซา
รักษาร่างกายอยู่ ปรับฮอร์โมนในร่างกายนะครับก็ยังบ่ถือว่าเป็นบ้าเด้อ อืม
ดมแล้วถูกหวย
ตำสุดโหด
โอ้โหหอมเนาะ
จะจับโคกไว้ให้ข่อยมือหนึ่งนะ
นี่แหละเขาเขาเรียกว่าตำมือหนึ่ง
อีกมือหนึ่งเด้อ
มือหนึ่งจับโคกมือหนึ่งจับกล้องอยู่เนี่ยนะครับ
ไม่อย่างเนาะเป็นอย่างนี้เนาะ
สองเพลงสองเพลงหลวงเลยนะ
อืมเด้อเบิ่งหน้าเด้อหน้าคนต่ำเด้อ
ตำจวดล่ะ
โอ้โห น้ำจั่ว
ทำไมคล้ายๆเนี่ยพัดจะไพ่เป็นไพ่ล่ะ
เออ
ซี่มันกินกับอย่างแซ่บ
กินข้าวของหัว
โอ้โห
ไม่เหมือน
พูดได้
ฟังเขาเด้อพวกแบบ
เขากินเลยหมอแค่แก้มเราคือ
เอาใครชอบรสร้านส้มตำอุดร
โอ
โอ้
้ น่ากินแท้
อันนี้ มัจฉาวุ่นวาย
เช้า
นั่นเลยปวดขา
ปนปลาทูนี่แหละสิเบิดก่อนหมู่
โอ้คนประตูที่เด็ดตัวนี้
เนี่ย แม่นครับ
เด็ดแหละ
ร้อยแหละใส่แรง จัง
อืมบรรยากาศเนาะ
โอ้ใส่อีกน้ำนึงว่ะ
บอติดกันแล้ว
อ๋อแล้วพร้อมกินอะไรสักใส่ถ้วยหรือใส่จานเดี๋ยวไปเอาถ้วยให้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปิดพ่อแล้ว
คุณได้กินยางกระซังคอยได้อันนี้ไม่เดียวก็พอละ
โอ้โห
เอาเอาขาออก
ส่วนใหญ่คนที่นั่งเฝ้าเตามักจะเมาใช่ไหม วันนี้เปลี่ยนคนเนาะ
อืมทางร่อนเลย
แยกออกจากกระดูกเลยบ่เนี่ย
เออร่อนร่อนเลย
หมูไม่มีกระดูกว่ะ
นะร่อนออกเลยนี่
เออ โอ้ สุดยอดไอ้
โอ้โห
จังขนาด
น้ำที่หาไปเนี่ยร่อนออกเลย
นี่เบื้องหน้าคนเห็ดอะอันนี้บ่แม่นเชฟกระทะห่างเด้อเชฟบนหนึ่งซอสอ่ะนะ
ทำได้ยังไงอะพี่แอ้
ชิมดูก่อนครับ ยังยังไม่ได้ชิม.